สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้าพบพ่อยแล้วก็ฟอร่ารากินีพี่น้อง กะสวยกะหยังคนสร้างกระไรพบพ่อยำคำคำพี่น้องเอ้ย จ้ะ ถั่ว กระโพดกำลังเป็นหมากพี่น้องพบพ่อกันอยู่ไห่อยู่นาจ้าอยู่ป่าข้าวโพดของนางนั่นเองจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าแล้วผัดว่าไข่แตกพี่น้องเอ้ยแต่กับ่ได้เป็นแห้งเราเป็นนิดๆหน่อยๆกินยาก็ไข่เนี่ยพี่น้อง อัดยาลงอย่างเดียวบ่อยากเป็นแห้งนะมันสิ อันนี้นี่พี่น้อง อยู่ป่าข้าวโพดป่ามักทั่วจ้ะพี่น้องเอ้ย พอๆกันย้ำคำๆนางกำลังสิไปสอน สอนก็สอนขังน้องนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศกับบรรยากาศอยู่สวนพี่น้องเอ้ยแตงกวาก็กำลังใหญ่ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจะได้กินแล้วก็สัมโปรตีน ส่วนกับส่วนมักทั่วดี เก็บซุมือกาบ่เบิด ใหญ่ไวพี่น้องเอ้ยใหญ่ไวบ่พอแถมดกพร้อม ดกแท้ดกว่ามื้อนี้เก็บสองรอบเลย เก็บไปตำเก็บไปกินกับป่น ตอนแรกนะก็สิเก็บไปให้พี่นางนางเก็บให้นางพี่สะใภ้นั่นเองพี่น้อง พี่น้องมักถั่ว กรอบกรอบแล้วพี่น้องกรอบแท้กรอบว่าเก็บมักถั่วไปให้พี่นางตำแมลงก่อน สุมเฮากินอยู่เสมอเช้าเที่ยงแลงอยู่จักกับป่นกับแจ่วกับหยัง เก็บอยู่สั้นล่ะพี่น้อง จ้ะแตงกวาก็บ่ทันได้ใหญ่ดอกพี่น้องกำลังสินี่จากประมาณอาทิตย์มั้งสิได้กินนี่พี่น้องกำลังห่อยตุกตุตุกโตนอยู่ มักแตงกวาก็สิได้กินละจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องบรรยากาศสอนยามแลงจ้า มื้อแลงให้มันได้มีแนวกินก็เลยพากันมาสอน สอนน้องเจ้าของแหละพี่น้องเพราะว่า น้ำมันลดลงหลายเพราะน้ำไอ้จูบไปดำนาแต่ก็บ่แม่นเฮาจูบหรอก เถียงข้างๆเพิ่นขอจูบเพิ่นขอสูบน้ำไปดำนาพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เพิ่นสูบไปซะ เพื่อแผ่กันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาบอกกันว่าได้หลายบ่จ้า พี่น้อง
นี่ข้าวเปิด
พี่น้อง หลายอยู่นะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แมงข้าวสารมันสิบ่บินออกปะป้าพี่น้องแมงข้าวสารหลายหลาย
งมเอาเฮ้ยงมเอา
ของหมักแบบเลยเด้นะ บินคือเก่าเลยสวยหาได้มาปิดเนาะ
เอาผักกระแยงนะออกนะ
ป้าแมงข้าวสารจับสิอ้อมแซ่บพี่น้องของหมักนาง
มีนออกเลย
บินออกหมดแล้วหาได้มาปิด เอากระมังมาปิดก่อน
เอาอันนั้นออกอะ
มันเนี่ยเสียเวลาเป็นข้าวสารโอ้ยของหมักโอ้ยกุ้งก็หลายหลายพี่น้อง ป้าแมงข้าวสาร ป้าจะเอิญแม่ยังพี่น้องบางเนี่ยนี่ อ้อมมันสีหอมคล้ายๆกับแมงตับเต่า กุ้งกะลายพี่น้องอดสัวอยู่ป้าสุกกะลายแท้ ป้าพี่น้องกุ้งนะ ตรงไหม กุ้งลายหลายพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกุ้งน้อยไปเอาขึ้นแต่น้ำยันกุ้งน้อยตาย เอาแต่ตัวใหญ่กุ้งน้อยอะไรแห้ง
จะน้ำลายกับใครสอนเลย
พี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่จ้า
สบายดีจ้า
สบายดี
พี่น้องมาหาสอนน้ำกันนะจ้าสอนอยู่ น้องนางเองแหละสอนเอากุ้งไปก้อยกินกับ ก้อยกินกับไอ้ หมักถั่วหมักถั่วกำลังงามพี่น้อง เมื่อนี้ผมมีแนวกิน ของเศร้าแล้วก็กินตำมักแตงจ้าแตงจิ๋ง
เจ้าได้เพียงคนเด้อค่ะ
บรรยากาศสอนหวกพี่น้อง สอนกุ้งจ้าโอ้ยแมงกะสานกระบินออกสะเบิดเลย ก็จะว่าใส่ถุงมันหมุนออกวะ บรรยากาศสอนกุ้งย้ำแรงๆจ้าพี่น้องสกินก้อยกุ้งกระตำกับหมักถั่วได้ก้อยแล้วเอาหมักถั่วคุย ผักกระโดนน้ำ
สบายป้าลุง อะไรป้าลุง
เล่นน้ำตรงจิกตุจิกเนี่ย มากแท้ๆกันว่ากับน้ำนะ
คือวันนี้คือเป็น เปื่อยลงน้ำมันออกไปเลย
ไม่ก็สารเออกบ
รุ่นน้ำกันรอบนี้สิหลายสัมได้เอาลงใส่หน้าบ่แม่นข้าวสารหลายแท้อ๋อเมืองนี่ แมงข้าวสารแตกใส่โอ้ยแมงตับเต่าก็มี อ่ะ
เอาเอาสูง ปิดไว้ก่อน
อ๋อแมงข้าวสาร ทั้งแมงข้าวสารทั้งกุ้งพี่น้องเอ้ย นี่
พูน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 
โอ้แมงข้าวสารป้า อ้อมแซ่บเพียงนี้พี่น้องเอ้ย มันหอม
ข้าวสารบ่
เราปืดมัน
อย่าเห็นลูกเยอะปะ
อะ
มาทางเดียวกัน
แม่ กินนี่เด้อแม่แมงข้าวสาร
อืม
อืม
แมงข้าวสารแม่
น้องยายไปสอนนะ เธอมันมีแมงข้าวสาร
งานได้ใช่
เอาไปเมีย
ใช้กระสอนมันเขาเทื่อมีแมงข้าวสารเหรอ
กุ้งหมูมีดอกน้องใหญ่มีแต่แมงกะสาน่าจะมีอยู่แล้ว
เอานี่ไหมคะ
ในมาริบทจะอีกบาทหนึ่งสอน
เฮ้ย เอาอีกไหม
อืมมันตาย
โอ้ยบุกกำก็ได้
เพื่ออะไรใจเพื่อ
จ้ะพี่เนาะแม่ก็สาก็ใส่ถุงไว้เพราะมันบิน
ไม่กูได้เพื่อ
มันบิน
ปูน้อยพอดีดองไม่ใช่กระปู
ผู้น้อยพอดีต่ำ
พอดีดองไม่ใช่ตำหง
มันมัน
ว้าว ว้าวว้าว ละแค่กัน
พี่น้องเอ้ยกุ้งสะออนเนาะ เขามัน
เอ้ย
ได้ระหว่างน้องสองสามน้องนี่นะ
เขากับ
น้องอื่นก็ไม่ได้มีนะ
ลอยน้ำ
เพราะว่าน้องเนี่ยมันมียอดว่าเขาเอามา เทลงไว้ มันเลยมี
แม่มึงไปอยู่ทางล่าง
หัวกบก็ได้
คนอื่นเขาเจ้าก็มาสอนอยู่พี่น้อง
ไปเด้อ
เมื่อก่อนเขาก็สอน
เอาก็
ก็ไปขวดใส่กับแมงข้าวสารในเดี๋ยวหวก ถ้าเอามาปล่อยเขาจะเป็นโตไปหมดแล้วนะ
อืมเอาใส่ออกซิเจนไปขายนี่นะ ตั้งไปได้
เลี้ยงก็ได้ใส่ไหน
ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า
ใส่เบิ่งในคลิปนะเขาใส่อยู่ออกซิเจนนะ
ใส่ให้มันใหญ่ไว้
เออ
บอกให้ว่าน้ำมันนิ่งเหรอเด้
แม่น
บ่ได้ว่ามันสิตายดอกใส่ให้มันปรับสภาพแล้วกัน
เห็นใน วิดีโอใน YouTube เขาเลี้ยงกุ้งขายนะ เขาเห็นเป็นฟาร์มนะเขาก็ใส่ในออกซิเจนนะ
เชียวไฟไม่ใช่ไม่ใช่
พี่น้องกำลังว่าพืชกันอยู่สิขายสิเลี้ยงกุ้งขาย <laughs> ปีหน้าปีไหนก็สิไปอยู่แคมป์ของพี่น้องเออสิไปปลูกตูบอยู่แคมป์ของแล้วก็สิ เอาบ่อซีเมนต์มาเลี้ยงกุ้งเต้นขายพี่น้อง เกษตรผสมผสาน ปลูกของขายนำเลี้ยงกุ้งขายนำ
เลี้ยงไก่
เพราะต้องไปนอนอยู่พุ่นอยู่แล้ว คันเฮาเผ็ดยังก็ต้องไปเฝ้าอยู่แล้วพี่น้องก็บ่เฝ้ามันก็บ่ยัง เดี๋ยวเจ้าของเขามาเอากินเบิด พี่น้องสอนสองบาท ได้หลายอยู่พี่น้องเออสอนสองบาท ถ้าใส่น้ำลงไป คุกระใหญ่แท้เด้ พี่น้องกุ้งอะ ส่วนในถุงยาก็เป็นถุงแมงข้าวสาดจ้าพี่น้องบรรยากาศสอนกุ้งกับครอบครัวสุขสันต์หรรษาพี่น้องเอ้ย ลูกเล่นน้ำพ่อกับแม่เป็นคนสอน ป้าเป็นคนถ่ายคลิป ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าครอบครัวนางครอบครัวสมบูรณ์แบบนางก็ได้ น้องจันก็เห็นว่า แม่สิขึ้นมาปีใหม่ก็สิกลับมาอยู่ทางบ้านเลยแม่ก็สิมาเฮ็ดครอบครัวอยู่ทางบ้านเลยก็ เพิ่นก็สิได้ออกไปอยู่กับแม่เพิ่นก็สิบ่ได้อยู่นำกระบาว เฮาก็สิเหลือแค่หาคนเฮานี่แหละครอบครัวเฮาพี่น้อง น้องจันก็ต้องไปอยู่กับแม่เพิ่น สอดกุ้งกินแรงพี่น้องเอ๋ย ก็มี เอฟ ซี ถามมาบางคนก็ถามว่าเขาต้องหากินซุมื้อเลยบ่ บ่ได้ซื้อบ่พี่น้องเฮาก็หากินนะหาหาซุมื้ออยู่แล้วพี่น้องคันหาได้ก็บ่ได้ซื้อ หากินมันก็มีได้บ้างบ่ได้บ้างพี่น้องแต่ต้องหาซุมื้อแหละเพราะว่าเขากินข้าวก็กินสามคาบเนาะ แต่ว่าเรื่องซื้อบ่ก็มีซื้อบ้างเวลามื้อตลาดก็ไปซื้อซื้อพวกเนื้อหมูพวกอาหารทะเลเวลาเขาอยากกินนะพี่น้อง แล้วก็เวลาที่เขาบ่มีของกินที่เขาหาบ่ได้เขาก็ต้องซื้อพี่น้องแต่เรื่องหานะหาซุมื้ออยู่แล้วว่าได้บ่ได้ลงของก็ลงซุมื้อ ออกปากออกซุมื้อแต่มันเป็นมื้อได้บ้างมื้อบ่ได้บ้างพี่น้อง มื้อได้ก็พอกินจ้ามื้อบ่ได้ก็บ่พอกิน พืชผักสวนครัวได้แล้วของเช้าเดี๋ยวก็ตำแตง แรงก็ตำถั่วจ้า
ตำ
จักหน่อยก็บักแตงกวากันนี่แล้ว เช้าก็ตำแตงแลงก็ตำถั่ว พี่น้องเปิดบ่ได้แมงข้าวสารบินออกเปิดพี่น้อง นี่กุ้งก็หลายๆแล้วหวกก็มี ปิดแยงไว้ว้ายแมงข้าวสารนี่มันไวบินปุ๊บปับปุ๊บปับ รสชาตินั้นก็สีหอมคล้ายแมงตับเต่าพี่น้อง
โอ้ยมันหัวไปเลย
รสชาติลายก้นทงยางมันขาด
มันออกเลยค่ะ
นี่มันออกนำบ่จ๊ะ
ออกแหละ แมงข้าวสารบักหลาย
<laughs> จุกไว้ ถุงยางก็ขาดอนาถา
เอานี่เอามาเมียน
ออกก็ยากมันนะสุกินไม่ได้
มันบ่ออกหรอกฟ้าโปะแต่ละกระถิ่มลงหน้ามันบ่ออก ปลากุ้งพี่น้องทั้งกุ้งทั้งหวกทั้งแมงกะสาน
หลายจะเสียโบ เออเออหนึ่งสามก็ผู้เออ แน่ๆไม่สิไปแล้วนะ
อ่ะมัด มัดก้นมัน
<laughs> ทางยามาให้มัดที่ ผลบินไวๆปุ๊บปั๊บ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 
บอกบอกบอกไป กินแล้วเขากินแล้วค่ะเขากินเพื่อนแล้ว
พี่น้องนี่
ไอ้มันได้ได้ไหม
นี่ มีทุกอย่างกุ้งหวกแมงกะสาร
แค่ตั้งมึงเหรอ หน้ากูให้มึงเอาตั้งด้วย
หลายขนาด
ตั้งกูก็ให้มึงเอาเห็ดให้มึง
ส่อนสามบาทก็สิพอแล้วพี่น้องเอ้ยพอกินแล้ว หลาย
รู้สึกหัวอาหารมาจากโลสองโลทิพมาพอ
อืมค่ะเอาผดลงไว้ผิว
โรยตาม
คันมีแต่เฮาสอนก็เพราะว่าอยู่ดอก
โรยตามผดไม้เอาเอางาไม้ลงละลาย
ซื้อหัวข้าวสารซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงกุ้งผมว่า เลี้ยงให้ผู้เลี้ยงให้เจ้าของเขากินบ่ เมื่อก่อนออกมาหน้าเขาก็สอนอยู่ทวนๆเนี่ย
เอาให้มึง แม่
สมัยก่อนนะเลี้ยงปลานะโอ้ยปลาไปทะเลถุง
มา
หอดยามจูบหาปลาก็บ่มี อำมาลาได้เลี้ยงปลาหลายปีนี้สับสิกิน ปลาเจ็ดสิบแปดสิบถุง
ปลา ปลาจีนเนาะ
จักบริทางพวกปลาตะเพียนพวกปลาอย่างไรน้องสะข้างบ้านเพิ่นนั่นเด้เพิ่นเอาปลาลงตั้งเป็นเท่าใดถุง น้องใหญ่เตอะเพิ่นจกออก พอเขาอยู่ในเฮือนเด้มันก็สิเป็นหยัง
เราจก
น้องอยู่ในเฮือน
เราจกดินไม่ถมเพื่อน
เฮาผัดว่าน้องอยู่ในนามันก็อันตราย
เราจกดินไปคูนเฮือนแล้วนะ
ตั้งใจยกจกสะโดยตรงแล้ว เนาะสอนสามบาทก็พออยู่พอกินแล้วล่ะพี่น้อง นี่จ้า พอแล้วจ้าเอาพอกินก็พอจ้ะพี่น้อง ก็จะได้เมื่อละล่ะ
กินหลายเทือ
สเมื่อใจเนาะเถียงก็อยู่นี่ พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าขอบคุณสุขูสุคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายและขอบคุณอำมาลากากีขอบคุณบ่าวหมีเด้อจ้าขอบคุณเพื่อนๆฝูงทั้งหลายพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อจ้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า สบายดีจ้า